สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะว่าอาทิตย์หน้าดวงแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยในส่วนของ กองนี้จะเป็นกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ว่าไพ่อยากบอกอะไรเป็นไพ่ยานโลกแทนนะคะค่ะ เพื่อนๆเลือกกันได้หรือยังเอ่ยในใจ ชอบไพ่กองไหนคิดไว้นะคะ ค่ะเรามาดูเฉลยนะคะในส่วนของแต่ละกองกันนะคะ ค่ะในส่วนของไพ่นะคะกองที่ 1 นะคะ กองที่1อะค่ะจะเป็นในเรื่องของว่าการเงินของคุณนะคะมีโอกาสได้เงินมาจากหลายๆทางนะคะรวมถึงหลายๆช่องทางด้วยนะคะอาจจะมีเงินเข้ามาแบบรุมล้อมเลยก็ยังได้นะคะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ8ไม้เท้านะคะที่เข้ามาหาคุณเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของการงานนะคะตัวนี้ก็คือเป็นคิงดาบเนาะมองว่าเป็นคนตรงฉินนะคะเป็นคนที่ว่าอาจจะเป็นเจ้าระเบียบเป็นคนที่อะไรต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนั้นก็ได้ด้วยอะค่ะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเจ้านายหรือการตัดสินใจอะไรต่างๆที่เข้ามานะคะ ในเรื่องของ ความรักตัวนี้ได้เป็นอัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยตัวนี้มันเหมือนกับว่าเรายังภาวะพะวงนะคะแล้วก็ยังมีบางเรื่องอะค่ะที่เรายังไม่ตัดสินใจหรือยังไม่แน่ชัดเหมือนกับว่ายังหาทางออกอยู่อะค่ะก็เลยยังรีรีรอรออยู่นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนเนาะส่วนท่านที่มีแฟนเนี่ยเพิ่งมองเหมือนกันความรู้สึกเหมือนกับว่าขอพักสักแป๊บหันหลังให้กันบ้างหันข้างให้กันนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็คือยังมีความรักให้กันแต่ก็อาจจะมีบางเรื่องที่ว่าจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการก้าวผ่านเข้าไปนะคะ สำหรับไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า ช่วงนี้ค่ะคุณต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของว่าอาจจะเจอในส่วนของคนไม่ดีหรือว่าใครที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเท่านั้นเองนะคะค่ะดังนั้นก็คือโดยรวมเนี่ยเพิ่งมองว่าการเงินดีเนาะการงานก็ดีนะคะมีความรักเนี่ยอาจจะเป็นแบบเฉยๆบ้างนะคะอาจจะแบบว่าเห็นไหมเอียงทั้งคู่อะค่ะเอียงซ้ายเอียงขวาทั้งคู่เลยนะคะแต่คือยังมีความรักให้อยู่เพราะเห็นป่ะยังถือถ้วยอยู่นะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็ต้องระวังเรื่องเนี่ยการเจ็บป่วยเพราะไพ่เตือนมานะคะระวังในส่วนของแวดล้อมคนแวดล้อมด้วยนะคะ คนแวดล้อมอาจจะป่วยก็ได้ไม่สบายก็ได้หรืออาจจะหมายถึงคนแวดล้อมอะค่ะเขาอาจจะแบบว่า ทำให้เรารู้สึกเจ็บรู้สึกไม่สบายนะคะค่ะเรามาดูความหมายในส่วนของกองที่2ต่อนะคะ ค่ะในส่วนของไพ่กองที่2นะคะ มองว่าในเรื่องของการเงินนะคะ จะต้องใช้ในเรื่องของความพยายาม ความอดทนนะคะ กว่าจะได้เงินมานะคะ แต่ถ้าได้อะค่ะ อาจจะเหมาะกับเช่นการทำงานกลางคืนก็ได้ แล้วก็เป็นดาวเด่นในเรื่องของการหาเงินหาทองได้นะคะ แต่กว่าจะผ่านด่านเป็นเดอะสตาร์ได้ค่ะ คือดาวอะเนาะ ไม่ใช่อยู่ดีว่า เอ้ย เราจะเจริญเติบโต เราอยู่ดีจะได้บทนางเอกแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง มันก็ต้องมีคนคอยผลักดัน คนคอย แนะนำหรือต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมคะ ในเรื่องของการแสดงอะไรต่างๆ ดังนั้นนะคะ การที่คุณจะได้เงินมากว่าจะเป็นดาวอะค่ะ ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะ แล้วต้องเสียสละอะไรบ้างนะคะ จะไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆ แต่ถามว่าเวลาได้ก็ได้เป็นเดอะดาวเนาะ สตาร์นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานมองว่ามีความสุขนะคะ อันนี้ก็คือ9ถ้วย 9ถ้วยก็คือตอนนี้เขารู้สึกสบายๆกับงานนะคะ อาจจะแวดล้อมไปด้วยงานที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบอะค่ะ รวมถึงมีในส่วนของพรรคพวกที่ดีคอยช่วยเหลือคอยดูแลได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนของความรักนะคะ ความรักสำหรับท่านที่มีแฟนอยู่แล้วเนาะ ก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปด้วยกัน มีโอกาสที่จะมีเป้าหมายหรือทำอะไรด้วยกันได้อะค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะคะ เพิ่งมองว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอนะ จากการเรียน จากการศึกษา จากการอบรมอะไรต่างๆอะค่ะ สามารถมีโอกาสเจอได้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดตัวนะคะ ทีนี้ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า ว้าว นี่เหนือความคาดหมายค่ะ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่คุณคิดไว้เนี่ย จะได้ดีกว่าสิ่งที่คิดนะคะ เนี่ยเพิ่งมองว่าเพิ่งอาจจะถูก 5 ล้านของสลากออมสินปีนี้ โอ้โห เพิ่งจะได้ใช่ปะ <laughs> ก็คือเหนือความคาดหมายนะคะ ก็คือเหนือกว่าสิ่งที่คิดนะคะ ขอให้เป็นจริงดังนั้นนะคะ ดังนั้นกองที่2จริงๆก็มีแค่ในเรื่องของการเงินจริงๆ ถามว่าดีไหมก็ดี เพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อย มันจะใช้ระยะเวลาบ้างกว่าจะได้มาเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วก็การงานก็มีความสุข ความรักก็มีการเดินทาง มีการศึกษาการเรียนรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไพ่ยานโรคนะคะ ก็คือบอกว่า ไพ่อยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ก็คือจะเหนือความคาดหมายนะคะ ได้ดีกว่าสิ่งที่คิดเอาไว้ ว้าว โชคดีค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของกองที่2กันดีกว่านะคะ เอ้ย กองที่3ค่ะ โทษที นี่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เลย กองที่3นะคะ กองที่3ไพ่บอกว่าการเงินของคุณนะคะ จะคือ คือบางครั้งเราต้องทำงานหลายอย่าง เราต้องเหน็ดเหนื่อยอะค่ะคือแบกเยอะมากเลยคุณเห็นไหม10ไม้นะคะ10ไม้คือคุณทั้งเรียนทั้งการศึกษาทั้งในเรื่องของหาเงินวิธีหลายๆวิธีอะค่ะเพื่อให้ได้เงินมาเขาเรียกว่าบางครั้งมันเหนื่อยมันหนักอะค่ะดังนั้นคือจริงๆเพิ่งมองว่าให้คุณหา อะไรที่มันเป็นจุดเด่นที่มันเป็นดาวให้กับคุณนะคะคุณจะได้ใช้เวลานั้นนะคะ ในการทุ่มเทอย่างใดอย่างหนึ่งจะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบแบกทุกอย่างอะแต่ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ทีนี้คือมันเหนื่อยไงถูกไหมล่ะคะเนี่ยเห็นไหมแล้วบางอย่างมันก็ไม่เรียบร้อยด้วยเห็นไหมไม้มันละเกะละกะจะหอบจะอะไรก็ลำบากอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเรื่องของการเงินที่บอกอะค่ะ ให้หาอะไรที่มันเป็นดาวเด่นในกองไม้อะค่ะที่หรือไม่งั้นก็หาวิธีในการจัดการกองไม้ให้มันเป็นระเบียบเช่นสมมติคุณมีวิธีคุณมีช่องทางในการหาเงินนะคะ5ช่องทางเนี้ยหรือ2ช่องทางหรือ3ช่องทางคุณก็ต้องบริหารคือเวลาการจัดการการคุยในเรื่องของรายละเอียดหรือแม้แต่การใช้คนนะคะให้มันเรียบร้อยไม่ให้มันละเกะละกะแล้วก็มันทำให้แบบลำบากอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีคุณจะได้เงินมาก็คือจะไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆคุณอาจจะต้องทำงานหลายอย่างพลุงพลังอย่างเงี้ยกว่าจะได้เงินนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงาน นะคะมองว่ามีโอกาสทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมทำงานเครือข่ายทำได้นะคะรวมถึงจะมีในส่วนของ การที่ว่าขยายงานก็ได้ด้วยคือมีงานทำอย่างหนึ่งและแล้วก็ขยายกำลังมองหาลู่ทางไปทำงานอย่างอื่นเพิ่มก็ทำได้ด้วยเหมือนกันคือตอนนี้เขาเรียกว่าพยายามแบบ หาวิธีการหรือหาอะไรที่จะทำเพิ่มค่ะเพราะจริงๆเขาก็หันหลังให้กับงานเนาะแต่ก็ยังยึดงานอยู่แล้วก็รวมถึงการที่จะมองหางานในอนาคตค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของความรักความรักนี่สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ความรักที่อาจจะมีการแบบหมุนไปเวียนมาอาจจะไม่ได้มีมากกว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวก็เป็นได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะหมายถึงความรักก็คือแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะหมุนไปทั้งเงินหมุนไปทั้งความรักนะคะก็คือเหมือนกับว่า ครอบครัวก็อาจจะมีในเรื่องของการใช้เงิน ชนเดือนอย่างนั้นน่ะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็คือความมั่นคงในเรื่องฐานะครอบครัวก็คือยังไม่มั่นคงเท่านั้นเองนะคะแต่ถามว่าหมุนได้ไหมหมุนได้เช่นโอ้สิ้นเดือนจะต้องจ่ายค่าบ้านต้องจ่ายให้ลูกต้องจ่ายค่ากินจ่ายให้ในส่วนของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเงินที่จะต้องหมุนไปหมุนมาอย่างนั้นด้วยเช่นกัน ค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่มีเพิ่งมองว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมหรอกเพราะว่าคุณมีในส่วนของค่าใช้จ่ายหรือมีสิ่งต่างๆที่คุณต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะรวมถึงถ้าคุณมีเนี่ยคุณอาจจะเจอผู้ชายที่แบบว่าเขาก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของการมีครอบครัวอย่างเงี้ยอาจจะมายืมเงินเราก็ได้หรืออาจจะมีเงินไม่พอใช้ก็ได้อะค่ะ ค่ะแล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่บอกว่าให้ตั้งใจ ให้แบบมีสมาธิในการทำในการเรียนรู้ในการทำงาน เวลาที่คนอื่นสอนแนะนำนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอบรมอะไรก็ตามเห็นไหมเขาตั้งใจถ่ายทอดให้ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นก่อน หรือเป็นปู่ย่าตายายเห็นไหมคะ เขาก็พร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้แล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะ ดังนั้นจริงๆเพิ่งว่าถ้าสำหรับกองที่3นะเพิ่งมองว่าในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของ ไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยแหละ เป็นจุดเด่นของคุณนะคะ ดังนั้นคุณอยากจะทำงานอะไรเนี่ย คุณลองปรึกษาผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะ เผื่อเขาจะใช้ความรู้ที่เขาเคยมีอะค่ะ ในการช่วยหรือแม้แต่กระบวนการในเรื่องของการจัดงานการบริหารต่างๆอะค่ะนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือหมายถึงว่าการจัดการในเรื่องของการเงินนะเนาะ ให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวอาจจะใช้ในเรื่องของผู้ใหญ่ให้ช่วยแนะนำได้ค่ะ เรามาดูในส่วนของกองที่4ต่อนะคะ ค่ะสำหรับกองที่4นะคะ เพิ่งมองว่าในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่าการเงินนะคะ นิ่งๆ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ รวมถึงมันอาจจะมีในเรื่องของความท้าทาย อะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ลองทำดีไหมเผื่อจะได้เงินเพิ่ม แต่เพิ่งบอกก่อนว่าแฮงแมนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วต้องใช้ตัวเองค่ะเป็นสิ่งทดลองหรือเป็นสิ่งคล้ายๆเหมือนกับบูชายัญนะเนาะ คืออันนี้เขาเป็นลักษณะเหมือนกับจริงๆอ่ะ เขาแขวนตัวเองอะค่ะกับต้นไม้ของโลกอย่างนั้นนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าช่วยเหลือมวลมนุษย์เนาะ แล้วก็เขาก็สามารถที่จะได้วิชาใหม่ๆขึ้นมานะคะ ได้อักษรรูนประมาณนั้น ทีนี้ในส่วนของไพ่เนี้ย ตัวเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของการเห็นไหม จะมีเถาวัลย์เนาะ แขวนทำให้คุณเกิดความเสี่ยง แต่คุณก็พร้อมที่จะสู้เห็นปะคะ แต่ณตอนนี้สถานการณ์ก็คือว่าอยู่ในเหมือนกับว่าอันตราย อยู่ในลักษณะเหมือนกับว่าเราทำอะไรไม่ได้ แต่เพิ่งจะบอกก่อนว่าจริงๆแฮงแมนนะคะ เป็นไพ่ที่ว่า ถ้าคุณเรียนรู้หรือทำอะไรนะคะ นานๆ คุณจะสามารถมองเห็นช่องทางอะค่ะ ที่จะหาเงินของคุณได้ อันนี้เขาเรียกว่าในเรื่องของการเงิน เขาเรียกว่าคุณต้องทำอะไรนานๆ ทำซ้ำเดิมนะคะ แล้วคุณจะแบบว่าปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเฮ้ย เนี่ยแหละ หาเงินได้จากช่องทางนี้ เหมือนกับเนี้ย มีดดาบจริงๆมันอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้เนาะ แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องเอาตัวให้รอด เขาทำยังไง ก็ใช้มีดในการแทงเถาวัลย์อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเงินเนาะ ค่ะในเรื่องของการงานว้าวได้8ไม้นะคะการงานนะคะมองว่าจะมีงานนะคะรุมล้อมเข้ามามีงานทำหลายอย่างอาจจะต้องมีในเรื่องของการเดินทางการไปติดต่อสื่อสารงานต่างๆได้หมดนะคะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้ในส่วนของเป้าหมายต่างๆได้ด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของความรักนะคะท่านที่มีอยู่แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการพูดคุยการถนอมน้ำใจกันเนาะการรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกเจ็บอะค่ะดังนั้นจริงๆเพิ่งมองว่า มีอะไรก็พูดก็คุยกันนะคะปรึกษากันดีกว่า ส่วนถ้าเกิดท่านที่ยังไม่มีนะคะเพิ่งมองว่า ถ้าคุณเจอก็จะเจอคนที่เคยอกหักคนที่เคยเจ็บปวดมาก่อนก็ได้หรือแม้แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่พร้อมกับการที่จะมีใครก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่บอกว่าคุณนะคะเป็นคนที่คิดอะไรที่ว่าไม่เล็กชอบคิดอะไรใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นคือมันเหมือนคุณก็จะจินตนาการอะไรไปต่างๆนานานะคะอันนี้คือสำหรับกองที่4เนาะทีนี้ถ้าถามพึ่งนะพึ่งมองว่าจุดเด่นของคุณก็คือจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะการงานเนี่ยมันจะอาจจะมีหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันหรือรวมถึงในส่วนของเป้าหมายของงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าเห็นปะไม้มันทิ่มลงแปลว่ามันจะถึงในส่วนของเป้าหมายอะค่ะ ที่เหมือนกับเวลาเราขว้างไปใช่ไหมไม้มันก็จะลงเงี้ยเหมือนไม่ว่าเราจะขว้างอะไรก็ตามอะค่ะมันก็จะเป็นทะแยงลงก็แปลว่าจะถึงเป้าหมายจะถึงจุดหมายนะคะในเรื่องของการงานค่ะส่วนการเงินเนี่ยเขาเรียกว่า ทำไปจนกว่าจะได้เงินอย่างนั้นนะคะคือแบบต้องอดทนต้องสู้อย่างนั้นนะคะต้องลุย ค่ะแม้จะเหนื่อยแม้จะยากแม้จะลำบากแม้แต่ใช้ตนเองในเรื่องของการทดลองอะไรต่างๆอย่างนั้นนะคะก็มีโอกาสได้เงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความคิดเราก็ต้องแบบว่าคิดในสิ่งที่เป็นได้เท่านั้นเองนะคะก็ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หรือรู้สึกว่าไม่ใช่ก็อย่าเอาเงินไปลงทุนเยอะเท่านั้นเองไม่มีอะไรแต่จริงๆมันก็เป็นในเรื่องของแค่ความคิดนะคะค่ะโอเคค่ะยังไงก็เพิ่งซื้อใหม่แล้วนะ <laughs> เสียงน่าจะชัดขึ้นนะคะฝากติดตามในส่วนของเพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะแล้วก็คลิป YouTube ดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วผึ้งก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะนะคะขอบพระคุณมากนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ